วันนี้จะพามาเยี่ยมชมโรงงาน และโรงอาหารนิปปอนสตีล ไปดูเลยครับ ชั้น 2โรงอาหารที่หรูที่สุดในโลก ลิตเทิลซีบอร์ดระยอง
โรงงานอื่นก็รู้
40 กว่าล้านครับ ไม่อยากจะโม้เอาโบนัสพนักงานไปจัดการเรียบร้อย นี่ครับที่นั่งพักทานข้าว ตอนนี้ก็เวลาเบรกครับ 4 ทุ่ม ครับพนักงานนั่งทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยครับ ไปดูครับโต๊ะแยกเป็นอย่างนี้ครับ ป้องกันโควิด -19 นี่ครับห้องผ่อนคลาย ครับ ไปดูใกล้ๆครับ ห้องนวดนั่งเล่นโทรศัพท์ ช่วงพักเที่ยงพักเบรก มีแอร์พร้อม ปิดสวิตช์พนักงานมากดน้ำ ไปดูห้องนอนพนักงานครับ มีห้องนอนพร้อม โรงงานที่ไหนครับ มีห้องนอน โอ้สวิตช์ไฟอยู่ไหน มันมืดเลยวะ <laughs> นี่ผีหลอกหรือเปล่านี่ เดี๋ยวหาก่อน โอ้สวิตช์ไฟ โอ้มีคนนอนอยู่ครับ แอบมาลอยมางีบโทรศัพท์ ฟับ รอก่อน โอเค
โอ้
เจอแล้ว โอ้รบกวนเวลาเขาพักครับ เวลาพัก ปิดก่อนปิดก่อน
เออเนี่ย
ไว้ครับ ห้องพัก ไปดูบรรยากาศด้านนอก นี่ยังไม่รวมห้องน้ำครับ นี่ บรรยากาศ มี ไฟสำหรับไฟดับครับ ถ้าไฟดับปุ๊บตัวนี้มันจะสว่างปั๊บ โอ้โหนี่ครับ โรงอาหาร ก็จะมีทั้งกลางเช้าและกลางคืนครับสำหรับ ตู้แช่แข็ง สำหรับใครที่มีของ จะแช่แข็งก็แช่ได้ครับ โอ้ข้าวก็เหมือนเดิมครับหมดหม้อ มาดูครับตรงนี้ก็ เครื่องปรุงครับน้ำดื่ม น้ำแข็ง โอ้มีที่กรองอย่างดีครับ ไมโครเวฟน้ำร้อน จาน อันนี้ของใครก็ไม่รู้ ไปครับ สุดยอด